นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง แก้วตา ดวงใจ กามเทพน้อยคอยรัก ตอนที่เจ็ด ดวงใจยังร้องไห้จ้าไม่ยอมหยุด หลังจากพยาบาลเจาะเลือดของเด็กน้อยไปตรวจตามขั้นตอน ทำให้พิมพ์ภัทรพรต้องคอยประคบประหงมเด็กแฝดผู้น้องที่ขี้อ้อนมากกว่าคนพี่ โอ๋โอ๋ไม่เป็นไรแล้วนะจ๊ะ เธอพยายามปลอบ มือตบไหล่ลูกเบาๆ ปากก็คอยพร่ำปลอบโยน ตาแดงๆเพราะเกิดอาการตื้อๆ เมื่อลูกเจ็บ คนเป็นมารดายิ่งเจ็บมากกว่า แองเจโลมองภาพนั้นอย่างไม่ค่อยสบายใจนัก เขาหันมามองแก้วตาที่พรพรรณกำลังอุ้มอยู่ คนโตเงียบไปแล้ว แม้ว่าจะยังมีหยดน้ำตาคลอๆ แต่มีความเข้มแข็งมากกว่าคนน้องมาก ผมขอโทษที่ทำให้คุณลำบาก เขาเองก็ไม่สบายใจ รีบเอ่ยปากขอโทษขอโพย เพราะจิตใจก็ร้อนรน เมื่อเห็นเด็กๆต้องเจ็บเพราะเขา ไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกค่ะ เธอบอกอย่างอ่อนใจ ดวงใจยังคงร้องไห้สะอึกสะอื้น เพื่ออ้อนมารดาพลอง พลางกอดคอของเธอแน่น ให้ผมช่วยอะไรไหม บางทีผมอาจพาเขาไปเดินเล่นที่สนามตรงนู้น เขาชี้ เขาชี้ไปที่สนามเด็กเล่น ตรงข้างๆโรงพยาบาล แต่เธอส่ายหน้า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ดวงใจขี้อ้อน เดี๋ยวโอ๋หน่อยก็หยุดร้องไปเอง หญิงสาวบอกอย่างรู้ใจลูก แต่เธอยังเห็นแววตาของเขาที่มีประกายบางอย่าง ทำให้เธอพอจะเดาออก คุณอยากอุ้มแกเหรอคะ เขารีบพยักหน้าแววตาอ้อนวอนจนเธอเผลอยิ้ม แล้วพยักหน้ารับ เขารีบยิ้มกว้าง ดูน่ารัก หลังจากยื่นมือรับดวงใจมาอุ้ม เขาแกล้งทำตาโตใส่ดวงใจที่ทำท่าเบะปาก แต่พอเขาทำหน้าตาตลกตลก ดวงใจก็มองเขางงๆ แกหยุดสะอื้น และมองเขาอย่างสนใจ เมื่อเขาแกล้งยกตัวเด็กขึ้น ผู้ใหญ่ที่เห็นภาพนั้นต่างตกใจ ตะเถน พรพันธ์ถึงกับร้องเสียงหลง เมื่อเขาชูดวงใจขึ้นด้วยสองมือ จนสุดแขนล่ำซำ แล้วทำเสียง บรึน บรึน ฟิว ราวกับกำลังทำเสียงเครื่องบินไอพ่น เด็กน้อยตาเหลือกลาน แต่พอเขาทำเสียงหัวเราะ ดวงใจก็หัวเราะตามเขา คนแก่หัวใจจะวาย ส่วนพิมพ์ภัทรพรได้แต่ยกมือทาบอก เพราะเธอไม่เคยเล่นพิเรนทร์แบบนั้นกับลูกมาก่อน แต่ดวงใจกลับชอบ ส่งเสียงหัวเราะเอิกอากจนคนที่เดินผ่านไปผ่านมาต่างพากันยิ้ม พยาบาลบางคนยังแอบถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอ เพราะความใสซื่อของเด็กน้อยนั่นช่างถูกใจคนรักเด็ก เสียงหัวเราะอันสดใสแบ่งปันกันเป็นอย่างดี แองเจโลยิ้มให้พิมพ์ภัทรพรที่ส่งยิ้มให้ลูกๆ เธอหันมามองเขาและเผลอสบตากันอย่างไม่ได้ตั้งใจ ดวงตาสีดำสนิทเปล่งประกายราวกับจะบอกกับเธอว่าเธอทำให้เขามีความสุขมากขึ้น ตลอดมาแองเจโลคิดไม่ออกว่าคนของเขา คนอย่างเขานั้นจะเป็นพ่อคนได้อย่างไร แต่ตอนนี้มันกลับไม่มีข้อสงสัยนั้นอยู่เลย แก้วตาดวงใจคือเด็กที่เขายอมรับอย่างเต็มใจ พวกแกน่ารักมากจริงๆ เขาบอกหญิงสาว ตอนที่กลับขึ้นมาบนรถที่เขาเช่ามาจากสนามบิน พิมพ์ภัทรพรอุ้มลูกวางบนคาร์ซีท และรัดเข็มขัดนิรภัยให้กับเด็กๆ โดยมีมารดาคอยนั่งอยู่ข้างๆ ความจริงเขาจ้างคนขับมาให้แต่เมื่อพิมพ์ภัทรพรอาสาจะขับให้ เขาก็เลยไม่ได้จ้างใครอีก เธอฟังเขาพูด ก็นึกแปลกใจ ผลเลือดยังไม่ออกเลยนะคะ คุณแน่ใจได้ยังไงว่าพวกแกจะเป็นลูกของคุณ แต่เขากลับยักไหล่ ผมไม่สนหรอก ต่อให้พวกแกไม่ใช่ลูกของผม ผมก็เปิดใจรักพวกแกไปแล้ว เขายิ้มรับ ขณะตอบและหันมาสบตากับเธอ ถ้าไม่ใช่ลูกผม ผมขอเป็นพ่อทูนหัวของพวกแกได้ไหม เธอรู้สึกแย่นิดๆที่เขาไม่ได้วางใจเธอเต็มร้อย แม้ว่าเธอจะไม่เคยนอนกับคนอื่นนอกจากเขา แต่เขาก็ไม่ผิด ถ้าหากเขาจะคิดเช่นนั้นก็ในเมื่อเขาเองก็ไม่ได้อยู่กับเธอตลอดเวลา เธอไม่ได้ตอบรับแค่หลบตา แต่ยังแสร้งยิ้มเพื่อปกปิดอารมณ์ที่เฟลลง โดยที่เขามองไม่ออก หารู้ไม่ว่าจริงๆเขาก็พอจะดูออกอยู่แล้ว เพราะรู้ว่าตลอดมานักสืบบอกกับเขาอยู่เสมอ เธอไม่เคยมีใครเข้ามาในชีวิต เธอวางตัวดี ยิ่งตอนท้องก็แทบจะไม่เคยเปิดใจรับใคร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชาย มีผู้ชายที่เห็นอยู่ด้วยคนหนึ่ง แต่เหมือนจะเป็นเพศที่สาม และอีกคนที่ดูคมเข้ม แต่นักสืบกลับบอกกับเขาว่าเขาคือพี่ชายของเธอ เป็นพี่ชายต่างมารดา แต่ต่อให้เธอมีใครเขาก็ไม่ถือ แม้ว่าเขาจะเป็นคนแรกของเธอแต่เธอไม่ผิด หากเธอจะมีคนอื่น แต่ตอนนี้เธอไม่มีใคร และลูกสาวที่น่ารักคนนี้ จะเป็นลูกของใครได้ถ้าไม่ใช่ลูกของเขา แองเจโลไม่ปฏิเสธว่าเขาสนใจพิมพ์ภัทรพรเป็นอย่างมาก ตั้งแต่ที่พบกับเธอครั้งแรก เธอมีบางอย่างที่ติดตราตรึงใจเขา แต่เพราะมีหลายเรื่องเกิดขึ้นทำให้เขาและเธอไม่สามารถได้เริ่มต้นอย่างที่คู่รักคู่อื่นๆควรจะมีต่อกัน เขาจึงต้องมาในฐานะนี้ ดวงตาสีดำสนิทยังคงทอดมองมารดาของเด็กน้อย ใบหน้าอันงดงามกำลังตั้งใจขับรถท่ามกลางความร้อนของท้องถนนของประเทศไทย แม้รถราจะไม่มากเท่าเมื่อวานตอนเย็นที่เขามาถึง แต่ตอนนี้ก็เกือบจะไม่แตกต่าง แต่เธอมีความใจเย็น มีเสียงอ้อแอ้มาจากคาร์ซีท คนขับรีบมองกระจกหลังด้วยความเป็นห่วง แต่เพราะมารดาของเธอยังคอยดูแลลูกอยู่ไม่ห่าง เธอจึงมั่นใจ คุณอยากพาลูกๆไปเที่ยวหรือเปล่า เขาถามเธอเหมือนอยากรู้ความเห็น พวกแกยังเล็กเกินไปค่ะ ภูมิคุ้มกันยังไม่เต็มที่ ฉันไม่อยากพาแกไปตากอากาศร้อนๆ อีกอย่างประเทศของเรานะฝุ่นเยอะ ให้อยู่ในบ้านตอนกลางวัน แล้วออกมารับแดดอ่อนๆตอนเช้ากับตอนเย็นจะดีกว่านะคะ เธอบอกอย่างใจเย็นค่อยๆอธิบายให้เขาฟัง แต่แทบจะไม่เสียสมาธิในการขับรถเลยด้วยซ้ำ ฉันถามคุณบ้างได้ไหม เขายิ้มบางๆ คุณอยากจะรู้อะไรหรอครับ เรื่องงานค่ะ คุณทำงานอะไร เขาจึงยิ้มรับ ผมทำโรงแรม ทำบริษัทส่งออกแล้วก็ เขาบอกเธอเรื่องงาน อธิบายคร่าวๆจนคนฟังทำท่าอึ้งๆ ไม่เพียงเท่านั้นเขายังเปิดโปรไฟล์เกี่ยวกับประวัติของเขาให้เธอดู ทำเอาพิมพ์ภัทรพรถึงกับอ้าปากค้าง ตอนนั้นเธอรู้แค่ชื่อของเขาเท่านั้น ไม่รู้นามสกุล จึงไม่เคยรู้เลยว่าเขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง ที่วงการนักธุรกิจรู้จักกันดี เขากำลังสร้างตัวและกำลังเป็นที่พูดถึง ในวงการธุรกิจเป็นอย่างมากและเมื่อมาถึงที่บ้าน ตอนที่เด็กๆหลับไปแล้วและเขายังนั่งอยู่ข้างๆลูกๆ เธอก็แอบเปิดหาประวัติของเขาพบว่ามันจริงอย่างที่เขาพูด ความจริงเขาจะอ้างสิทธิ์เอาทนายมาบีบเอาเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาไปก็ได้ ด้วยฐานะอย่างเขา เขาจะต้องชนะเธอ แล้วเธอจะไปสู้เขาได้อย่างไรกัน ดูเหมือนเขากำลังจะทำงานผ่าน ไอแพด บางครั้งเขาก็โทรศัพท์คุยกับคนที่ชื่อจอห์นนานๆ แต่พอลูกตื่นเขาจะรีบวางสาย และหันมาหาลูกๆทันที หญิงสาวเฝ้าคิดถึงคำพูดของเขาอย่างตริตรอง เขาแค่อยากจะมีส่วนร่วม อยากดูแลลูกๆเลือดเนื้อเชื้อไขของเขา โดยไม่คิดแย่งลูกไปจากเธอ หญิงสาวกระพริบตาปริบๆ เพราะอยู่ๆเขาก็เงยหน้าขึ้นมาสบตากับเธอ เหมือนจับได้ว่าเธอกำลังมองเขาอยู่เช่นกัน เขาขยิบตาให้เธอข้างหนึ่งจนหญิงสาวใบหน้าร้อนวูบวาบ แล้วไอ้ความรู้สึกแบบนี้ของเธอล่ะ มันแปลว่าอะไร จบแล้วนะคะ แก้วตาดวงใจกามเทพน้อยคอยรักตอนที่เจ็ดนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แต่ยังฝากเรื่องเดิมเนาะ เรื่องผู้สนับสนุนนะคะ ตาจะได้มีรายได้เนาะ ตอนนี้ตาทำงานเต็มเวลานะคะ ไม่สามารถลงสามตอนได้อย่างเมื่อก่อนนี้เนาะ สองตอนนี้ก็ได้นอนน้อยค่ะ บวกกับตอนนี้ทำงานเต็มเวลาเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะช่วยสนับสนุนนะคะ ให้ตามีเงินเดือนเนาะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ